อะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็น เทพเจ้าเงินตราชัยสิงเอี้ยแต่ว่าเป็นเทพเจ้าเงินตราที่ทำจากหลิวหลี
อืม อือฮึ
ครับหลิวหลีสีเหลืองหรือสีทองเนี่ย
ก็คือ อือฮึ
ฮะ
ในนี้เนี่ยมีเหรียญทองอยู่ด้วย
มีเหรียญมีอัญมณีฮะซึ่งหมายถึงขุมทรัพย์
อือฮึ อือฮึ
มันก็จะเป็นสัญญาณนะฮะให้พลังเนี่ยมารวมตัวกันที่นี่ซึ่งพลังที่เราปรารถนาหรือพลังที่เข้ามารวมตัวเนี่ยมีความหมายหรือมีนัยยะว่าเป็นทรัพย์สินเงินทอง
อือฮึ
ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ทั้ง เงินนะอาจจะเป็นเหรียญเงินปัจจุบันอาจจะเป็นเหรียญเงินในอดีตเป็นเหรียญเงินที่ผ่านพิธีมา
อือฮึ
แล้วก็อัญมณีชนิดต่างๆใส่เข้าไว้เพื่อทั้งให้ตัวเขาเองเนี่ยปลดปล่อยพลังที่เป็นมงคลเพื่อดึงดูดทรัพย์สินเงินทองให้เข้ามา
ครับ
และในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นตัวที่บ่งชี้ว่านี่คือจุดประสงค์
อือฮึ
ที่เราทำ
อันนี้เป็นตำแหน่งตายตัวหรือเปล่า
เอ่ออันนี้เป็นตำแหน่งเฉพาะปีครับ
เฉพาะปีใช่ไหมฮะ
ฮะทุกๆปีนี่จะเคลื่อนไป
คือเรียกว่าถ้ามีชิ้นนี้แล้วปีหน้าก็ไปตั้งตำแหน่งอื่นได้
ใช่ครับย้ายย้ายไปได้มีการเคลื่อนที่ทำไปแล้วไม่เสียฮะเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงตำแหน่งแห่งที่เท่านั้นเองครับ
อาจารย์ อือฮึ
มันสามารถใช้ไปได้ตลอดนะ
เห็นผลแค่เร็วแค่ไหนฮะ
เอ่อตำแหน่งที่บอกนี่ส่วนใหญ่เห็นผลฮะเห็นผลภายในนับตั้งแต่สามวันเป็นต้นไป
อือฮึ
ไม่ต้องรอนาน
อือฮึ
ถ้าเราเลือกใช้ของที่ถูกนะฮะไม่
อืม
ถูกต้องอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า ไม่ใช่ถูกเงิน
นะฮะ
อ่าบางบางทีส่วนใหญ่จะถูกเงินกับถูกใจ
นะฮะ อืม